ช่างปั้นหม้อกับช่างทองนานมาแล้ว มีช่างปั้นหม้อฝีมือเยี่ยมคนหนึ่ง เขามักจะใช้เวลาทั้งวันสร้างสรรค์ผลงานจากดินเหนียวด้วยความรักและความตั้งใจ ผลงานของเขาล้วนงดงามและมีเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นไหแจกันหรือชามดินเผาช่างปั้นหม้อใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและพอใจในสิ่งที่เขามีในหมู่บ้านเดียวกัน มีช่างทองผู้มั่งคั่งอีกคนหนึ่ง ช่างทองใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย เขามีบ้านหลังใหญ่และเสื้อผ้าที่ทำจากผ้าไหมเนื้อดี เขามีชื่อเสียงในเรื่องการรังสรรค์เครื่องประดับทองคำอันวิจิตรตระการตา แต่ถึงแม้จะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา ช่างทองกลับไม่มีความสุขเลย วันหนึ่งช่างทองเดินผ่านร้านของช่างปั้นหม้อและเห็นช่างปั้นหม้อกำลังนั่งร้องเพลงอย่างมีความสุขขณะปั้นหม้อ ช่างทองรู้สึกประหลาดใจและเข้าไปถามว่า ท่านช่างปั้นหม้อท่านไม่มีทองหรือเพชรนิลจินดาใดจินดาใดเลย ทำไมท่านถึงมีความสุขมากขนาดนี้ ช่างปั้นหม้อเงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้ม แล้วตอบอย่างนุ่มนวลว่า ท่านช่างทองท่านมีสมบัติมากมาย แต่ท่านกำลังมองหาความสุขในสิ่งของที่ท่านสะสมอยู่ ส่วนข้าพเจ้าไม่ได้มองหาความสุขจากภายนอก แต่ข้าพเจ้าพบความสุขในสิ่งที่ทำอยู่ทุกวัน ช่างทองกลับไปคิดทบทวนคำพูดของช่างปั้นหม้อ และตระหนักได้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากความร่ำรวยหรือทรัพย์สิน แต่มาจากความพึงพอใจในสิ่งที่เรามี และการทำในสิ่งที่เรารักต่างหาก นับตั้งแต่วันนั้นช่างทองก็เริ่มแบ่งปันทรัพย์สินส่วนหนึ่งของเขาแก่คนยากไร้ และเขาพบว่าการให้ผู้อื่นทำให้เขามีความสุขมากกว่าการเก็บสะสมไว้เพียงคนเดียวเสียอีก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามี แต่มาจากสิ่งที่เราเป็นและการทำในสิ่งที่เรามีความสุข ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรหรือมีฐานะอย่างไรความพอใจและความรักในสิ่งที่ทำคือกุญแจสู่ชีวิตที่มีความหมาย